ออกคำหมายสงฆามา,มาปั่นตั้งหันถึงเอ็ดีแค่เนาะมาปั่นตั้งหันถึงเนาะมาปั่นตั้งหันถึงเกี่ยวเลยย่อกะโคลโนะแลล่ลองปล่อยล้ำอ็ดอีในแค่เนาะยก้อยกะตอนไหนพินั่งใต้เข้าคาได้ในีลองปล่อยเนได้ตีป้อเข้าหูเข้าใจ่ากาันเนาะปล่อยแล่ไต้ไต่แล่ปล่อยเนี่ยรอไล,ล่มาก่อ ตืนเปลี่ยนเพียงทุ้งเหาือนามานันานงอ่อยเขาคามันขึ้นตัดไรนะเนาะเลนสามม้วนก็เป็นป่อยค้าเป็นเจา้าฝอยบางพละเป็นเจ้าเลินสี่ม้วนก็เป็นปล่อยพละเป็นเจ้ากำได้ห้ามเด็ถึงมาเข้ายามปล่อยซอนนน้นน้ำนว่นะ่อยซ้อนน้ำป้นกว่าถึงตักเลินหกม้วนแทงเพราะเลินหกม้วนยาวก็ทำาขึ้นมาแทางเลินแปดม้วนจากกว่าเช่นไรขวะจากกว่าเช่นไเนาะ กยการลองซาเซนในอําเภอในแต่ก็ว่ากยการตอนดาพี่น้องใต้เฮาขาบ่เป็นไรเนาะบ่เป็นไรค่ะเนาะเคยอยู่ห่างไกลกันติก้นนําย้อนเปยยอกะเมือเร็วได้มันเป็นเนาะมันเป็นจับง่ายตายไว้ในคําว่ายอกะมือเร็วได้จับง่ายตายไว้ตอนตาพี่น้องใต้นติเป็นตั้งนํากบเปิเกือกมืดมืดยู่จําก้นอันติ กองตีก้นหน้บเลยครับว่าก๋วยกาตนันหนพี่น้องไต้เขาคาหมางเมืม่อไหนะลาดลงในะกำพรองไหนเะพราะใครหยุดขานาะก๋วยกาเพราะใครยุดก็ไเป็นสังเนานะเมื่อไหร่ว่าเป็นมาไนะ่นรับตาผ่าต่อเหมือนตาผ่าจ้างเลยขานอนเะพราะเป็นมามนห้างมาไนะ่นจางเสลีเจ็บกันป้าไนะ่นอย่าให้ไปไล่อย่าให้ไล่เจ็บใจเลยอย่าไปให้ไล่เจ็บตัวไ่นเนาะแต่ในเผื่ก่อขั้ขักตัวน่ะเลยเปิน้น ตายในเัืกอกูฮักโดนาหรือเปิ้ลยิงเอาลังในเซเล่เนี่ยใครมาย้อนหลัดเนี่ยตอนจ่าพี่น้องเขาขายิ้มหอมเนาะอ่ากูวันกูเมืองเนี่ยก็เปิ้ลกูยอการโคน่าเนาะยอการโควิดปี2019เนาะปี2019ันิเก้าื่อนอนกันกูยอการจังไหนก็เปิ้ลยอกกรอันไดนเลยสังเนาะมันจางเปลี่ยนมาเนาะอ่ามันจังเนี่ยข่าวออกมาคร่าวๆในเมืองไทยอ่าเปิ้ลยุคเลิก เต็มปันเฮดปลอยซ้อนนำปดเนื้นเมืองไทยเน,นี่ยปกาเนเมืองไทยเต็มปันเฮดปลอยนั่นนะตื้ะนเต็มแฮ่มขะเนาะพราะขาขเอาสองแง่สองมุมด้วยเนี่ย้อหนึ่งเน้ปีสองเห็นซาได้เถึงข้ายยำจำเร็กต่างมาเนี่ยนะคือปฏิไต้ขาขาพอเต็มกว่าเลยเมาหลายไน,ะนะ์เนี่ยเน้ก็เป็นลองหนึ่งเนาะเพราะว่นลองหลีก็กเป็นรองหอลีกเพาะว่านลองไห้ก็เป็นรองห้อ่ารัดึกกโซนเมื่อเดียวได้ํำกว่าตึกกโซนเลย ก้นดั้งนอกไ่นมันเป็นกับโซเชียลมีเดียาค่ะเนาะ,ะใครฝากถึงบ้านอยู่เหตุการณ์ไในปฏิเขาเกาหลีการเมืองเขาเกาหลีเนี่ยดึกซนตั้งโซเชียลมีเดียาเฮ่อยากะกว่าจับกวาดหากันเป็นตีเป็นตั้งในก่อแต่งงานค่อการในเมืองหม่มสุ่มเปิดอ่ำใครใครกว่ามาจับกันไล่นะ ก๋วยกานายอมซ้ำพบๆเจ้าเครืออยู่แน,น่อนอนนายก็เป็นเบื้องหนึ่งเพราะด้วยหล่อนดีเนาะอยู่โโาาด,นะดีปนะ้ายวันส่วนตัวเก่าขาดทัดสร้างเนาะก๋วยกเพราะว่ากับโซเชียลมีเดียเนี่ยอันตราก็แข่งการเมืองเกาหลีก็แล่นการเมืองเก,ก,กาหลีก็อาจจะตึ๊กตาให้เป็นขึ้นใเยอะขึ้นเ,เกาหลีเนี่ยตนะึกเอาตั้งโซเชียลมีเดียเฮตึกเอาตั้งเฟซบุ๊กตั้งไลน์ตั้งมัลชินจ่าเฮนะ พราะวันนั้นมาส่งไปพบทบกันเป็นตีเป็นตั้งเลยในกรณเตน่งายเปิงหนึ่งเนาะอ่ะาแล้วก็ตาเตียมไล่เปลี่ยนป้อยซ้อนนําในเมืองไทยเนะี่ยยอดเปิดเปิดหากโกลนเจ้าเครอเปิดขัะนะอเนาะเพ่าในปักเปิงเมืองไทยว่ออาด้วยกะเพ่าในปักเปิงอ่าเจ้าเครอมานไปยี่หนองเขาแล่เจ้าเครื่หมาเขาด้วยไตเนะี่ยในเมืองโฮมจุ่มนั่นดีใจไตนะในเฮ็ดป้อยน้ำน้ำเฮ็ดตายกอดตายกอดนนะี่ยมันเสียหลายครับก็ประมาณหันว่า ไต่ได้เปลียนเขียนเขาเขาไว้เป็นที่หนึ่งค่ะเนาะก็อยกาพี่น้อไต้เข้าขาหมังเซอร์เต็มป่องใ่อ่าหลูเฮดเอปล่อยเขาไปเป็นพิงทุ่งเข้าลงนะมันห้ามค่ะเพราะเฮ็ดปล่อยไต้เฮ็ดปล่อยค่ะหนึเป็นยอกาโคโรนาปีสองพันสิบเก้ปี2 0งพันเก้า่างไรลีเจอตไตวันกันมาเฮ็ดปลอยน้ำนำเฮตายวันเป็นเฮงเป็นแสนประมาณเสียหลายค่ะก็เป็นมานั่นไว้เขคาขาเป็นเขียนที่หนึ่ง ได้เฮาขั่นเลยปองใจดีนะอ่าก็กะฉางว่าปีหน้าได้เฮาขาซ้ําขินให้ใครเฮ็ดป้อยใครเฮ็ดออนติโกนนํานะสังว่าเป็นยอกะโควิด2019มาน่ะสังว่าตายก่อตายกองมาไหนจังปั่นร่องจักใจอ่าตราดะคือเฮาก็จังหายเนาะด้วยการน่ะคือเฮาเต็มขายกวนเฮาเต็มขายนั่นน่ะเฮาขาไก่เพรหรือแวเพรจําเพรอย่างแวเพรเนาะ การฝากถึงพี่น้องคนเมืองไต้ครับท็อปวยก้าอันคามาลาดอยู่แค่ไหนไห่นนะกัมปาดัเต็มป๋าหันลีค่ะพี่น้องไต้เฮาคาได้ป้อมลาดเอาตียำยำตีจำจำนะแต่เด็กเหตุการณ์นัดตัววงคนมไต้ก็เมื่อเร็วไต้เฮาค้าไดมันห้ามลาดต่อยากนะบ่ามีฉักเสด็จสีหลักฐานมันมากนะมันเพราะไข่ไส้ค่ะเนาะก็เป็นนั้นแหละอันไต้เฮาค้าเขียนน่ะแหล่นนั่นนั่นหนึ่งอลหัวเบิร์นก็เป็นเนาะหนึ่ง อันกำนําอ่อนโฮเบิ่งก็เป็นยนเยอก็อยู่ตั้งหลังให้อยู่เย็นเย็นให้เส้นได้เบิ่งมันเจอเป็น,นจังนัน้นด้วยการอันเท้าขาดซ้มเป็นก้นหัวใจเป็นไตเห้เจอกเพราะอ่อนโฮ่ไลก็ให้ยอ,หอยู่เย็นเย็นให้โวยซ้ำเปิ้นเพราะเปิีนให้กว่าไรก็ให้เป็นก้นซ้ำหลังเบิ่งเพราะวันหนึ่งมาเจ้าเก่าเป็น,นก้นซ้ำหลังก็เจ้าเก่าจังได้เป็นก้นอ่อนโหอยู่เยอก็ผู้อ่อนโหก็เต็มอยู่ก่าต่อโจอต่อปานเนาะ มันกล่อมหัวเล็กกุมผ้าก้นจ้ำหลังก็เต็มอยู่กัดดบด้โจดจอปานมันกล่อมเป็นหัวเล็กกัมผ้าก้นจ้ำหลังก็จังเป็นผู้อ่อนโหอยู่ผู้อ่อนโหก็ลื่นลวายวมาเนี่ยสั่งว่าเทศการเพิ่มมอยเพิ่มมอยนอนพามาเนี่ยจังแต่ไรดืด้อการเห็นย่อก็จงญญางแต่ไรปั่นแย่งลูกหลานสิเทศการปว่ายุ่เนี่ยแค่ผักถึงไปน้องไตเอาขาจ้างไหนเนาะอ่าตั้งตยาย่อกะปีสองเหงชิบกาวได้ ให่อ่อนกันแบงไก่เนะาะเมื่อแล้วก็สองแห่งเศร้าโยกกะมันจับง่ายตายไว้ตอนไหนพี่น้องได้ข้า,ขาอ่พาพอเอาลองปล่อยมาเนี่ยมันก็เนาะเต็มเพราะเขา้าก,กูาบกันตอนตลาดก็ดังนำ้ำด้วยกะปล่อยอันว่านัน่นอยู่ที่ส่วนโตข้าวก็เหลวเหมาลาดค่ะเนาะอ่ามันเจ้งหนตาตักตัครับหมาย จ้าผู้ธรรม s a m ม i ก็ลาดออกมาว่เราก็เนยลิบก็บ่เป็นไรก็แค่ให้กินบ่กินกว่ากูมันเป็นเพแน่เนาะอ่าก็2ตางเนาะนั่งหือพี่น้องเฮาคนบางใต้เฮาบ่ได้ป้องใจเนาะอ่าป้อยเนี่ยเพราะว่าเงื้1 <S <an> เพราะว่าละลาวาเงื่องแหวบไลเออร์นก็เฮ็ดกว่าก็มเป็นหางอยกะเมื่อเฮ็ดป้อยกว่ายาวนั่นอ่าสังว่ามันมีตีเจ็ดเซไปอยู่ดีนะก่อนชันนี้เนาะป้อมมีแลเปลี่ยนกว่านะอันเต็กจมเข้าคานะเปลี่ยนเศร้าเคยไปยี่หนองค่ะเนาะอ่าเมื่อแล้วเศร้าเคยไปยี่หนองเศร้าเคยอมันเขาตึกเข้าค่ะเอาตั้งยามาตึกเอาตั้งกองกลางตึกเอาตั้งเลกไล่ลไปกับตึกเอาตั้งผู้ยิ่งผู้ใจเอาการใปหมักมีตึก กำนั่ซ้ำยอกาโคลนา่าเปลี่ยนมาเฮเลนสะังวาไปนั่งใต้เทาขาดซ้ำสงมืดวัดสนาปอยย้อนเปิดปอยเห่การบ้ามัดมีเทาขาดสองขึ้นอย่างเมื่อสูงเทาขาสองมีลองจูงสั่นกันขึ้นมาหน่อยเพราะเพราะวันหนจึงเทาขานั่นเก่งกว่าเข่าไลา่มานเวยค่ะเนาะอ่าผักถึงไปนั่งใตก้กูก็กูตีค่ะเนาะผักถึงไปนั่งใต้กูก็กูกตีเพราะผู้ว่าเจ้าเก่าเป็นใต้เนะี่ย ไตยอนวานั่ <ıyorlar. S 1> นตายกว่ากายคือมาหนึ่งเชนส้มขนังค่ะมันเหมือนกันตั้งมานั่นเขาไหวเขาคาเปลี่ยนเชนเขาเป็นเป็งที่หนึ่งค่ะเนาะเออก็เพราะนั้นแหละใครฝากถึงพี่น้องไต้เฮาขากูก็กูโก้ย้อนตึกโซนพี่น้องไต้กูก็กูตีค่ะว่าเป็นไรอําวาดะเป็นพี่น้องไตในเมืองไทยในเมืองห่มงจุ่มตั้งเซงอันเป็นซื้อเคยไตกับขาตั้งเซงเนะอาว่าเป็นไรจการข้าวยำหได้ยว่เงื่องเวลาอองตีก้นหนานั่นอัน พอเจเจ้าเก่ามืดเกียกเสอยู่จำนั่นน่ะอย่าไปให้กว่าอยู่จำเสห้เงืงอ้ยไว้อตีก้นน้ำเลยเปลี่ยนยกัะจับงายตายไว้ยกัะโคโรนาเนาะยกัะโควิดปี2019กบเนาะยกระโคโรนาก็เป็นัันและเพราะว่าจับงายตายไว้เนี่ยไปเปลี่ยนปีน้องไต้เฮาคาเปลี่ยนมาเจนั้นน่ะมีเผยเด็จอยครเมื่อเล้วไต้เฮาคาเลยสั่งเมื่อนั่นไต้เฮาคาเลยสั่งยามฮกทบมาแทบสีแจบเนะ อ่าวันมาได้ใต้เฮาขาเตะพบพบยาแตะป่ะแตะก็เป็นไรเมื่อเร็วเพิ่นส่งซาวเคมานเขามาหยอกแล่นกินเก้าในเมืองใต้เฮาขาปอดพ่อวัดลาเชียวและสังนะวัดที่นอดมันตะเลตากงและสังมันตะเลซากก็เสในและสังย่อก็ดีตาฉิเล็กซากก็เสในและสังมันมันแล่นมันเก้าเนาะมันหมู่มันมามันอันผีงาลายถามหาอยู่ตะเสนั่นอ่าเขาก็ถึงได้ตรงหนึ่ง ขึงประดับฟันดีเขาครับก็กาสั่งว่าพี่น้องใต้เฮ้าอะไสัง่งอ่าผู้ใหญ่ก็ลงใต้เฮ้าอะไสัง่งไม่ให้ห้ามปล่อยเฮ็ดปล่อยกว่าแล้สั่งในีน่วานันทร์ทับย่อการมีเผยเสียหลายครับมีเผยอหลูครับอ่กาก็เป็นนั้นวันเมื่อได้กับเชื่อมิติให้นะแค่ฝัดถึงพี่น้องใต้เข้าขาตั้งเสียงตั้งหลายหน่ยกก่อโก็เพรเงื่อนเวลาอะไรสั่งนี่ยอองตีกวนปลายเพจจักกว่าเช่นนั่นนะอ่ะกาก็เป็นยอกกะ โควิดาหปีสองแห่งิดเก่ามาลายสังเน่ยมันเขาผู้แทนการเจ้าในลายสังเน่ยเขาสั่งขาดพัดหายใตเขาขาดว่าอะไรอยู่กลุ่มก่อกันให้และหนังเอือนโยกกะวเดเทพนําเต้นมาเลยเก่าเล้วก็ร้างเป็นไรเนะนี่ยแน่นันอยู่ไรตีส่วนปลายววนส่วนตัวเสียว่นกว่ากูไลกูปลายขาดออกอ่าก็เป็นอันแรกเนี่นยนะอันเก่าพระขา้ขาแค่ปันด่างหันถึงได้ก่อนเะนีวันมาได้จเจ้าเก่าเกิดมาเป็นไตอ่ะเนาะ เจ้าเก่าเจริญเฮตุการณ์บนฟันไตทร้างว่าเป็นปังตึกซึกเสือมาในมังไตตั้งหลวงป่องจึงมานเลยตั้งตับซึกจึงไตตับซึกมังไตเขาขาะอ่าจีแอดแอดพีพีเนาะอ่าจีแอดแอดพีพีแล้หลอดตึกการตั้งซึกหลวงป่องจึงมานในเขาค่ะหรืออะไรเป็นอย่างบนมังไตเขาค่ะนเคยไตเขาขาเป็นคือก็ย่อเป็กซ์ซามาเข้าอยู่ผ่ายชีเน็กเต็กเต็งมาเจิงหรือก็ย่อ เข้าอยู่ภายแย่งโอนเสก็อย่เข้าขาดเต็มหลดได้จอยเจอเค้าหน่อยก็เป็นนั่นแหละแครฝากถึงพี่น้องใต้ตั้งเสงตั้งหนำเนี่ยแล้วก็หมั่นเยวหมั่ลองดาเตลีตันตาเขากว่าเก้าพุนเปิ่นและสังเนี่ยนั่นก็ถูกดีเฮ็ดแน่นอนแล้วก็พอเขาตามมาด้วยเอาลองทบทบทกนเมืองจากประเจศไหน่อี่ยอย่าไปให้อยู่ที่ก้นนำในคอหนึ่งนายอ่องซันนายหยม ซ้ำลมลงพบทบกวนเมืองเห่พบทบเศร้าเคยตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเฮ็ดฟันดีตรนั้ันหนังเงิมันวาดได้เลยนาโวยกาตระหนั่งได้เฮ้า,าคาลุงเพราะว่าพบทบกวนเมืองเสียเฮ็ดป้อยขนาดเป็นลายตึกโซนกวนเมืองเรอปลองใจนั่นลีควันคุมกันอยู่เปิงหนหาาึ่งเนาะเฮ้าคาหนังเงิเดยควันคุมกันก็เปิดเป็นย่อกัาโคโรนาปีสองแห่งชิบเก่าเลยรับซึกหลวงฝองจึงมันส่งเท่าลอยตึก ซึกตับซึกจึงไต่ของเสียวขึ้นจึงไต่เขาขาตับซึกเมืองไต่เขาขาหนังหือก้อนเมืองไต่เขาขาวัดเด็กฟันลุ่มรวมกันเหหนังหือยอกะวัดเด็กเพเนเจอกว่าลายงานนั่นหนูก็ดีได้ววนปลาก็เพราะนั้นว่าเอาในสองแง่สองมุมเห็นมาวนปั่นเลยเขาขาสังว่าก็แล้วกวันในติดยอกะมาเสร็จแล้วมาเปล่งเพนในเมืองไต่เขาขาหน้นาเขาขาเต้นอยู่หายโซมบตอนหน่าวันวันนั้ก็เพราะนั้นแหละ สั่งว่าเขาคาดส้มกว่ารอยย่อกะเจ้งไหนเลยสังไหนเลยเปิงหนึ่งสั่งว่าเขาคาดซ้ำเฮ็ดปล่อยให้เลยจู่รุ่มจุ่มกันให้เลยเอาย่อกะมาสมบันกันนะในกองเขาคาดได้ส้มแทงเอาหน่าเลยเสซึกหน่าเลยเสเขาเอาอัยอกหมอดานั่นมายื้อบันเขาแทงก้อนน่ะใครไปลองไต่เขาคาดป่องใจบันวันมาได้เขาคาดหรือไรคัดใส่คัดแห้งตอนตัดนาวันตาเมืองเขาคา นาวานการงานเท้าขาเฮนะ้เพรเต็มทอนนั่นเ่ยเป็นคนควานเท้าขาถูกก็อถูกก้นขาเฮาย้อนอยู่ในมเมืองไทยกรุงเทพโซขาวเสร็จเลยย้อนโซโซนเนอ,ะอ่ะหมอพี่น้องไต้เท้าขาก็เลยก็นหนึ่งเมื่อ,อไรยิ้นเสียงขาเฮาเย่อนเลยอันไรลัดกว่าในชีพในนะพี่น้องเท้าขาเพราหมอเวนนะิดเนาะเพราหมอเวนนะิดเนี่ยมันเหมือนกคนเลยเสียมักปู้ซ้ำเอามักมู่มาเย็ดอันว่านั่นเพราะหมอเวิดเนีนะ่ยมันก็จะเป็นฟันที่ต,นตันเทาเพราหมอเวนนะิดเนี่ย มันก็แต่เป็นลองเศร้าอย่าเป็่งาันใจน่วันมาไน้เป็นแฮมเฮดฟอย์เนี่ยก็หลีเปิงหนึ่งตอนตาพี่น้องถ้าวันก้นเมื่อเข้าคาเสื้ออันเป็นพอไฮแมนาเข้าคาเงินเฮ้าคาก็เต็มเพราะอะไรเปิงเปิงเนาะเพราะอะไรเปิงเพราะอะไรมดหนัากันเนาะก็กาตอนตาเจ้าเงินชาเขานี่ยค่อเพราะไรเงินมาตั้งหนับนั่นน่เขาได้ตื่นเดชซูมหมอกเนาะก็เปนนั้นแหละในเมืองไทยเกาหลีเนาะอัน อป้อยสังร้องเทววัตรูเฒ่าในยุคเลิกกว่านั้นละสังนอเพราะว่าตอนละจะป้ยเนก็งินดีอีหลูมองจจอมอยู่อันสูอําไเฮ็ดินเฮ็ดลูนั้นเปิกสามารถในเฮ็ดกินเฮ็ดลูปีในก็ปีนามาส่งไปปีนาามมายอกะโคโรนาปี2019เนาะยอกะโคโรนาปี2019อ่ายศเสียงมดเกียง ยออ่อกะอ่ำกู้กันแล้ยวในสังน,น้องเผาคาสองก้อยปก,กป้องคึนกว่าในนั้นมันได้สังถูกอยู่เนะนะออี่ยเนาะก้อยกะเพราะแเอาลองร่างหายเสมาอากกันเอราะได้ว่านั้นก้นกว่าในก,นกาดละก็ได้ตายเอาโยกเพราะมันเธอตายในอยู่ดีเฮิรนก็ตายเอานะาะก้อยกะเป็นก้นก็หลุดอยู่ในตุงวงกนะ้นเนาะอยู่ในตุงวงก้นเสยียย่อเกาะเผาผู้ฝังก้นนั่นหลุดไในซ้อนถุงกันเซิรงหือเปิ็นเฮ็ดเซิรงหือปักเปิ่งหมายมีจึงมึง เป็นหื้อเนี่ยขเขาขาดหรืออะไรพู้จอมเสร็จแล้วทัดจ,จ้ำจ้ำอยู่จอมเงาลายเปิ่งเป็นโฝนเนาะอยู่จอมสภาวะหิมหอมอ่าสภาวะหิมหอมอันวานั่นอ่าผุแตกมันคนหิมหอมเขาขาดเจือข่อมตะลาเจือขอตะลาเนี่ยเขาขาดก็หรืออะไรเจือข่อมตะลาจอมเข่าพึกงขอตะลาพึกงเหตุการณ์จ้ำเขาคนหิมหอมเขาขาดเหตุการณ์เมืองเขาขาดสั้นแกรดลัดรองตะลารองลิกหลงเนี่ยมันเต็มสังคมอ่าได้เป็นห้องสภาวะหิมหอมเนาะ สภาวะหิมหามนั้นอําเจว่าเขินคือเผือไม่เขวเสียแลฟังสภาวะหิมหามใจสภาวะหิมหามเฮาคานั้นเฮาคาอยู่จ้ําเจึงหือเฮาก็หลบได้อยู่จ้ําพิงเต็นเปยนจงนั้นเปิ้นจังได้งว่าสภาวะหิมหามก็เปิ้นนันแหละตะดาพี่น้องใต้เฮาคากูก็ผู้คนขาเฮามาตึกซนตะาวันมาได้ก็เกี่ยวยยอกกโครนะ ปีสงเฮง19นั้นอย่าไปให้มันล้ำเข้าเลยในในต้ายเฮาเปิ้นให้หามปันเฮดพอยเนี่ยก็อย่าไปใจเลขค่ะอ่าปีในเฮาค่ําเลยหลู่เลยต้านเนี่ยก็ปีหน้ามายอกกับปีสงเฮง19นั้นหมดเกียงยอดเสียงเจ้าเนี่ยเฮาคานเฮดพอยอันไปอั่งสู่ไข่หลู่นั้นหลู่น้ําเลยแซ่นั่นค่ะเนาะสู่น้ําเลยแซ่นั่นอ่าการที่เฮาคักไข่เฮดพอยในเนี่ยต้องแตกมันเฮาคักก็ไว้พละตี1ตี1เนี่ยค่ะเลย อ่าเปิ네้นควบตายเฮาเมื่อก่อนมีไว้ว่ากองมีเมอกองมูเมอเฮามีอํานุคมเนี่ยว่าพลาเมืองเฮามีอํานุอันไว้เนี่ยเกียกซุมตางหลวงว่าเพราะว่าซมไมตีหลายๆนะไว้พลาเมืองเปิ้นก็เฮ็ดการีกู้สู่โเมืองเปิ้นไล่กู้สมันะแลกหลายเมืองเฮา1ปนครับับามาเปลี่ยนไปได้นะอ่าตพี่น้องเขาอัน มันใครป้องแตกนึงได้ว่าได้ปกป้องบุญพ่อแม่มมค่ะเนาะพ่อแม่เฮาคาซ้ํา้ดยถึงทํากับ้ยถึงพ่อแม่เิ่อ่ามันได้ล่คู่โสมันาาสาเสร็จดคกลายเมืองเฮา18นี่เนาะมันแตกนึงเจ้าพุทธานั่นดีไว้เจ้าพุทธาน,นั่นดีไว้นะในเฮาคาเป็นเจ้าคือพุทธาเกอย่พาพราเป็นเจ้าไอําว่าเป็นพราป้นป้องเนาะอําว่าเป็นพราหินขาวอําว่าไเป็นพรไม่พรอุพาก่ก พรลานเฮ็ดเอาเฮ็ดทางวนขนทางพระลามาเป็นขนขนทางพระลาเป็นเจ้ามาเหสูแล้วก็ย้าขานหน่อุปกาจเจติอันเอาเฮ็ดก้อนมูมาทำมาได้เป็นซ้ายไดเป็นหีิเป็นอโอเจคือก็ย้าเข้าขาดตึนไว้อยู่ย้าเนี่ยก็เพราะนั้นแหละล้างในได้เนี่ยแค่พี่น้องข้าคัดป่องใสเย้าก็ลุมลาปอมเอะปอมเอะมันเสยเ้าก็ไรเฮ็ดเข้าวป่อยเข้าลาบปีในก็ปีนาผ้าใหม่มา จังว่าอม่ตายไม่หายในะจังตีไรเขาอยู่โเยนะอย่าไปน,น้อยอกหมองใจเน่อยป้อยสั่งร้องกล่อมใจว่าป้อยเฮ็ดปีน่ายาปีน้ามาเฮ็ดะอะไรใจข้าเนาะตอนตัดพี่น้องเชียงใหม่เขาคาตอนตัดพี่น้องวัดบุตรดาวเขาคาอันไลยเฮ็ดเขานำดังกินจากปะเจนั่นนะเพราะเป็นไรกินมดจกเสียงไรเนี่ยก็เนาะกินมดจกเสียงไรเนี่ยปลายเพ่ปัง,งเพื่อเข้าขาความมีดังนำ้ำจอยเหลือเมื่อกว่า ตาพี่น้องกูไปเพเฮาค่ะเนาะหลังกะป่องเป็นไร่เนาะยอกก็หมาเมียวนะเฮาคาก็คัดแต่ส่วนตุ่มก่อนหิมหอมเฮาแหละอันเฮาคาไข่เฮ็ดอยู่นาการพอก้าววันมาได้ตายเฮาคาได้ลองป่องซายกันลองหยุ่นยำกันมันตึกนี่เองค่ะเนาะอ่าตะเดลองจําซายกันตะดักคนด่างดําน่ะอยู่ที่ส่วนโลคาเนาะคาฮับเฮ็ดพัดสปั่วพัดตอวีซาฮับเฮ็ดไปเฮ็ดการซักก่อนเสียนั่นน่ะ พี่น้อขาวามงเจนเคยจ่ายครึ่งหนึ่งเพราะยามาต้องก้ยจ่ายจ้าก้อยเจ๊นเขาขากมเต่พอเร่งสัตเทขนนทข้าขากลมไรกินน้ำข้านะนึงก้อนกัดหน่อก็ข้าขาไรกินทาล่อยกันนะกัดหน่อยก็ข้าวยาปักเงินไทยค่ะประมาณหตั้งน้ำในตั้งไรครับก็เปิดหางเนเ้าขาขาโกรดลงเนในอีกหนึ่งขนนหมังเโยน้เมื่อนางเมื่อตัววัดต่อไว้นั่นเนอกตเจน้อนในก็ไ่นำเนื้ก็เจดล่อยหนึ่งพันเจงหนังเปิรา ข้าวขาก็มีของแถมให้สังเห้เนี่ยอ่นก็แค่ให้พี่น้องขาไรลหูไรลยินเนาะสุนโตขาทับตัววัดตัวไวอ่าหับปั่นพื้นหูรองหวัดรองไว้ทจิ๋วเขมอะไรหิ้มความเนาะเก่าวขาก็มจะกวนจ่าเนาะเก่าวขาก็มจะกวนจ่ากอยกะเก่าวขาจะกวนจ่าก็หนังจัดปั่นข่าวขาเต็มเป็ี่นกวนยาดไปนั่นเนี่ยก่าวขาก็คัดใส่หนังกาปองเป็นไรเนาะอ่าอยู่ที่สุนโตเซนเนี่ยพี่น้องขาไรลยินไหลหันวิดีโอขาเขาเยาเนี่ยก็ให้พี่น้องเขา อยู่หรมีเงินแหล่หงหาหรือกึ้นเพื่การสั่งก่ออย่าไปให้ตกลื่นเนอ่อยหนังกากลางเสริใครไรใครเปลี่ยนนั่นให้วักมาหาไรเนาะเฮ็ดสังส่งกอ่อให้ตอบพอสั่งก่อให้หมันยังอ่านก็ให้เต็มเต็มทนทนอตอนตอาเจ้าตดาหน้าปล่อยเข้าอะไสั่งนะตอนดาปีใน่ลยะเป็นเจา้าตดาหน้าปล่อยปีนามาก็เขาขาจะขึ้นเฮ็ดเอาลอยลอยหน่อยตอนดาปีน้อ่างเข้าขาอ,อยู่เ้าหน้าเมืองไทยไล,ล่เลยเดินห้า ฟีมาสองการปีแน่เป็ี่ยนในก็พี่น้องเขาจ่องมดเงินเนาะพี่น้องเขาจ่องมดเงินนี่ยเขาขาดลอยว่วนลองรีดีค่เนาะอหากของเป็นหมอกไหมเอาลองเปิร์วางเข้ามาดีนั่นว่วนปั่นเปลี่ยนให้เป็นลองรีดีเนะอยู่ดีในเสย้อนขอบคนหมุนต่างย้อนยินจนพี่น้องเ่าขด้วยวิดีโอเขาขาดกูก็กูโกนเนาะอยู่ที่ส่วนตัวเขาก็จะก้นกัดก้นฉันก้นแหลก ก็หลไรก็หนึ่งม้าเน่ยเก่าคาเป็นก้อนมองใต้เหมือนถูงเจ้าเก่าคาเป็นก้อนไตก้อยหนังเก่าอยู่ดีเก่าคาเชนะอันไรลาดพ่นมาเลยสั่งอันไรลาดล่นมาเลยสั่งน่อันเก่าคาลาดมาจากก่าเจ้านั่นคอลัดดีเดีร์ป้าขวาวาจาดเดมีเนี่ยหนังหือแต่เป็นเอ็นแห้งอีจูหลังพัมโฮมนั่นเน่ยเก่าคาก็ขัดใจตึกซ้อนอยู่กูลายลายกูไปไปเนี่ยพี่น้าเขามังเซอันอยู่นักจุ้มเหตุถามมาย้อนสั่งแหลมเขาจุ้มนั่นจุ้มหน่วันมาหน้ประหนังเก่าคา ซุกเหนือลำจางลำขาเกาคาตั้งไปเกันแชกเกาคาได้กว่าอยู่เหนือจุ่มเสละได้กว่าซอยเปิ้นใครเปิ้นมาซุกเหนือลำจางลำขาเกาคานั้นมันเต็มเปียนกว่าอะไรแลกว่าเป้อการมาเมียวแลเกาคาอันเกิงงามหน้าตี้อันเกาคาถูกดีแลฮับเด้อเนาะเอาก็ไปนั่นเกาเนียนจมซอมอยู่บางจุ่มยอก่อมาจุ่มแหน่น่ะมาจุ่มแหน่แต่ว่าเฮาขำใครเฮ็ดเหมือนตั้งข้าวส่วนตัวข้าวก็ ยามลอดไปเฮ็ดจริงแพ้เข้าสังสิงนะเนาะยกกตางโตผู้อานโฮเขาหลายๆก็หลายๆคนเฮและโพมาหลาเก่าๆจ้ะก็เตนะอ่าคนเฮาข้าไล่กินเงินโหเลินให้เลยพวกปลาเปินได้ใครเปินมาของเฮาข้าน่ะมันเด่นเป็นไรเนาะหมางจื้อน่ะหมางซุ้มพะเนาะอันยามโพมาหลาเฮานั่นน่ะตั้งดาเลยสิซุ้มคนยอกก็วันบ่ได้สิเสียงเข้าซ้ําเป็นถือเฮาข้าซ้ําเป็นคือนี่เนาะอ่าเพลที่ยามโพมาหลาเฮาน่ะ พยายามโดยงานเช็ดวิดีโอขาวแต่เต่งผู้อยู่คันอ่ะผักถึงก่อนยำเข้ามาหลาเขาจากกับกบบเช่นนั้นเขาก็เป็นซุ้มก้อยหนังกะบล้วยกะเป็นซุ้มเหยเป็นผู้อ่อนโหเหยเป็นผู้ต่างตัวให้เท้กับหลาเป็นน้ำทำการกาเหยน่ะปพาหมอวนนม้นน่ะเหมือนเช้่องหนังปืนคนสั่งยัดอ้อยในค่ะนะเปืนคนสั่งยัดอ้อยนั่นมันไข่ลายกนน่นมันกวัดลายสามก็แค่น่ะมันแต่มีงงงงเงาลูกเงาแผ่นนะจันจิตตาแยกกันงามันนะ อันติข้อ3ก็นั่นต่างโตคน3ยอดอ้อยได้ก็ตัดซ้อนเปิ้นมันก็จะไปไหลอ่าก้อยก็ฉางว่าเฮาคาซ้ํากับซ้อนจุ่มเปิ้นบาโหงเฮาให้เฮาคาซ้ํากับผิดเปิ้นเปิ้นให้เฮาคาซ้ําติเฮ็ดคือเป็นผู้ต่างโตผู้อานโหคาละแค่ผักเพิงนอนจุ่มหลายๆจุ่มก็อันยามโพมาหล่าเฮาคาจักก็จะได้อ่าพอเขาว่าติเฮ็ดได้เก่งแท้เขานะถ้าบ่ให้เฮ็ดไหลให้มาเฮ็ดจังนั้นๆหน้านี่หมาเมียวนี่ ห่อมจว่าห้อมใครจอยเนาะการไตการไตเนี่ยการปลงวงกลมกันเนาะการเจจาเท้าขาเท้าขาก็จอยอยู่หะังกบปองเป็นไรก็การเต10ิบจอยอยู่ห้าเนี่ยก็สวนโตก็ตึกคัดใจเฮ็ดอยู่เมื่อแล้วก็เอาโคไตในเมืองไตเห็นเลยตึกกูไลกูป้ายหนังเก่าจากหนังเะก่าปองเป็นไรเย้าก็เอาวิดีโอเฮ็ดออกเป็น เรืงหนังชีบเห่ปล่อยอ่อเห่อันนั้นก็เต็มวัคเต็มหางจักกว่าเจอหน่ลงอยู่ดึกคู่ลาลา่า,า,าคู่ไฟๆครับตอนนับใดเข้าครับก็จะส่องมันแต่หันนำหันโตัวไรกั้เดียวห้าหน่อยตอนแต่วันเมื่อไนพี่น้องข้าเสื้ออันหมดปองใจอันข้าขายยำจอยหรือฝ่าอะไรก็มีตังนนำอันยำจอยไรอันวัคถึงไรน,นั่นก็มีตัง้งหนำก็หยิบยำหนังนั้มน,นมาเจอพี่น้องใด้เขาข้าว่ายันนั่งใ่แถมมาใครไรกั้มเดียวเนี่ยกโยก็ หมาเจอขันออกเข้าคาก็เปลี่ยนมันจังนงความต่เขาไมีไว้ว่าไม่กลับก็กับไม่ปผ่ก็ขึ้นหอบไม่ปผลก้อยกับไม่ออกก็ขึ้นหอบไม่ออกก้อยพี่นองแต่เขาทำยอนตั้งใอยแถมมาเป็นหลุมเงินโหรลานมันจังก็เจอในในเขาคาของเป็นไรมันเหมือนเขาคามุงวงังเนะมุงวงังหมาแมเพิเกิดออกเป็นเสือลําหน้าหนออ เนาะบางมือก็มันมันจิเปลี่ยนล่เนาะพี่างอนพี่น้องขอย้อนมาอย่างไหนเขาขาดจอยอะไรเขาขาดจอยอะไรอยู่ที่ส่วนโตค่าเนาะค่าก็เป็นคนธรรมดากนอย่างเก่าอันแรกสุดก็จะย้อนเงีนจอมพี่น้องผู้ปั่นแห้วเขาผู้ก็รุกคนอันตึกโซนกวนตอนไหนก็นั่งน้ำและสังอันปั่นแเขาขาดและสังเยอะก็อันมาตัววีซ่ารายงานตัวตั้งเขาขาดและสังเนาะเยอะก็อันปั่นแห้งตั้งพี่ก็วีเขาจับก็เจนั่นและสังเนาะเยอะก็ฝากถึงพี่น้อง เยังใหม่เข้าขาเวียงแหงขาวอันยุ่มยำตั้งเขาขายส่งน้ำไปซีนีมาหน่อยควมีหน้ำแด้ค่ะส่วนดั้งเข้าขำแล้วค่ะค่าเป็นสถานที่มืองมีดอยู่วัน็อกลงค่ะเนาะสื่อปอยซื่อมาได้ยันลาดเนาะย่อก็ยันเฮ็ดการมาตั้งหนังเพราะอันแลีนเนี่ยมาถ่ายวิดีโอจังหน่ะเฮ้โงค่ะเนาะย่อก็ไลฟ์สดเห็นงปลาแคพังเมค่ะแคพังขาแคพังปองคาเมฆาเนาะเพราะอันแลนเนี่ยเฮ็ดจังนั้นค่ะอ๋ออันล่าสุดเดียร์ยังเฮ็ดจอมขับใส่อย่างนั้นพี่น้อง ผู้ปัญหาเขาขาะกูก็กูุ้ปนเมื่อไรตัววิดีโอขาเขากว่านั้นเฮยนี่มีเงินหลไรหาหรือเกือบปืนหน่อยเหตการณ์สางก็เฮยอยู่ดีผู้วันขึ้นนั่นเลยเฮยเป็นไตหักปืนแลยมื่นตาหาลายกัระยียนและปกป้องปันเฮยเป็นต่คนเมืองใจเขานั่นเสีกรรมเฮยอะไรเปลี่ยนตระหนักมาสมและจุงสันกันกูก็กลุ้มปนเสีกรรมถามมาสงพา